ที่แรกที่ได้มาหลังจากที่ไปน้ำตกนะทุกคนก็คือ สะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับ ติด ทางรถไฟแบบนี้เลยเฮ้ยผมรู้สึกผมเคยมาเมื่อสมัยก่อนตอนที่แบบ โอ้ยเป็นสิบกว่าปีแล้วแหละที่แบบว่า เริ่มมาทำงานที่กรุงเทพแรกๆนะครับแถวนี้ได้กลับมารู้สึกว่าเหมือนมีตลงตลาดไม่โค้งแม่ค้าอาหงอาหาร เพียบเหมือนกันนะและชาวต่างชาติเพียบมากตอนนี้ประมาณแบบห้าโมงกว่าเข้าไปพักโรงแรมแป๊บหนึ่งนอนอาบน้ำล้างตัวเพราะว่าในเมืองร้อนมากคุยกับน้องที่ขับ แกร็บตะกี้นะฮะบอกว่าในเมืองของ กาญจนบุรีอ่ะไม่ตกมาเป็นอาทิตย์แล้วแต่ขณะที่เอ่อ น้ำตกเอราวัณตกช่ำน่าจะเป็นคนละอำเภอกันนะนะอำเภอศรีสวัสดิ์นะครับเดี๋ยวเราไปเดินดูบรรยากาศกันสักหน่อยดีกว่าครับทุกคนสะพานข้ามแม่น้ำแคว มีตลาดพลอยข้างหลังด้วยถ้าเดินเดินผ่านอีกรอบนะสวยมากๆเลยฮะ จริงข้างล่างผมเห็นเป็นเหมือนสาหร่ายนะทุกคนดูดิใช่ปะ เหมือนเขาเลี้ยงสาหร่ายอะไรกันปะหรือมันขึ้นเองตามธรรมชาตินะแต่มันเส้นยาวมากๆอ่ะ นี่ ดู อยู่ข้างข้างล่างนะริมกับร้านต่างๆเนี่ย เป็นเมืองใหญ่เลยฮะ กิจกรรมยามเย็นทุกคน ล่องเรือมีนะนี่ ล่องเรือแต่ผมว่าที่ว้าวน่าจะเป็นนั่งเขาเรียกอะไรอ่ะ <laughs> คล้ายๆกับเซิร์ฟอ่ะที่เป็นแบบเซิร์ฟแบบลอยๆอ่ะไม่ได้เป็นแบบเซิร์ฟแบบเซิร์ฟคลื่นนะฮะ โอ้น่าสนใจนะน่าเล่นนะถ้ามีเวลานะเย็นๆแบบเนี้ยอย่างเท่เลยฮะ <laughs> ตะกี้พี่เขากำลังพูดนะแต่พระอาทิตย์สวยสวยจริง ดูจากแดดที่เข้าหน้าผมก็พอนะคือสวยมากแล้วตรงนี้คือลมเย็นอาจจะมีความชื้นจากน้ำนะเลยไม่ค่อยร้อนมากทุกคน มันมีคนมาถ่ายรูปประมาณหนึ่งไม่แน่นนะบางช่วงผมว่าน่าน่าจะแน่นกว่านี้เยอะครับแต่บรรยากาศพระอาทิตย์สวยจริงอ่ะลองย้อนไปดูนะครับ สวยมาก สวยสุด อืม ผมว่าชะง่อนตรงนี้นะทุกคนเวลาไปยืนนะเสี่ยวเหมือนกันนะทำไปเล่นนะนี่ออกมาข้างนอกจากสะพาน โอ้ ใครกลัวความสูงเช่นเรานี่คือวิวเหมือนกันนะไม่กล้าไปไกลกว่านี้แล้วว่าเนี่ยเหลือพื้นที่ตั้งประมาณเกือบเมตรอะ ไม่กล้าไปนะ ร้านอาหาร ร้านเรือนแพแล้วก็เหมือนเป็นศาลเจ้าปะไม่แน่ใจอะ เจ้าแม่กวนอิมอยู่ข้างๆนะครับใหญ่เด้อทำไปเล่นนะ โอ้ใหญ่เด้อไปถ่ายรูปก็สวยนะครับ อยู่ติด ริมแม่น้ำแควแบบนี้ฮะกับบรรยากาศ สวยๆลมดีๆ ผมอะไม่แน่ใจ เอ่อทางรถไฟอันนี้ยังคงใช้อยู่หรือเปล่านะแต่ว่าเห็น พี่ๆที่อยู่ข้างๆบอกว่าเหมือนจะมีรถไฟมา ก็อาจจะยังใช้อยู่ก็ได้ดูทรง อู้ข้างบนนี่ยาวประมาณหนึ่งนะผมไม่เคยลองเดินแบบยาวๆแบบนี้ดูเลยอ่ะ มันมีสามเลนนะผมเดินเลนนอก เลนกลางก็สวย คุณยายคุณยายขยันจัง มาฮะนี่จริงๆนะผมเดินอยู่อะข้างๆริมข้างๆริมริมแม่น้ำอะมีสาหร่ายจริงๆอะมีสาหร่ายจริงข้างๆมีบัวมีสาหร่ายแต่แบบโอ้สาหร่ายเยอะมากไม่แน่ใจสาหร่ายอะไรเอ่ยน่าจะเป็นสาหร่ายน้ำจืดแหละแล้วก็พอเดินมาจนสุดนะทุกคนเกือบเกือบสุดอะข้างๆกับศาลเจ้าแม่กวนอิมนะครับมีร้านชิลอย่างที่พี่เขาบอกจริงมีร้านชิลอย่างที่พี่เขาบอกจริงแต่เป็นสไตล์แบบแคมปิ้งนะเป็นสไตล์แคมปิ้งสไตล์แบบเอ่อนั่งชิลหลายร้านนะครับหรือจะเป็นสไตล์แบบแพด้านหลังก็ได้นะแต่แบบเรามันสายวัยรุ่นไงเรามันสาย <laughs> เรามันสายวัยรุ่นไงก็อืมถามกับน้องที่ขับ Grab มาแล้วประมาณหนึ่งนะครับว่ามีร้านชื่อกริซี่สักอย่างแล้วก็ร้านตำนานสักอย่างที่แบบเออเขาบอกว่าดังๆหน่อยนะที่อยู่ที่กาญจนบุรีอำเภอเมืองอ่าตรงนี้เราเรากล้าเดินโอ้มันก็ไม่กล้านะทุกคนดูความความสูงส่วนใหญ่ที่กาญอ่ะเขาจะเด่นเรื่องพลอยอยู่แล้วนะโอ้มีเครื่องประดับที่ทำจากอัญมณีอ่ะเยอะกับของตลงตลาดเหมือนวันนี้จะมีตลาดนัดด้วยนะครับทุกคนตลาดนัดเขาบอกว่าอยู่ใกล้ๆตรงนี้แหละไม่ได้ไกลมากครับไม่ได้ไกลมากก็เดี๋ยวจะลองไปเดินเล่นดูครับดูบรรยากาศยามเย็นแสงสวยมากที่นี่แสงสวยมากยังไม่สุดนะทุกคนสุดคือตรงนู้นนะผมว่าความยาวของสะพานน่าจะประมาณเท่าไหร่อ่ะเจ็ดร้อยแปดร้อยเมตรได้ปะใกล้อยู่นะทำไปเล่นนะโอ้แล้วก็เป็นสะพานเหล็กที่สวยเหมือนกันผมนึกถึงสะพานรัศดาเอ้ยไม่ใช่ดิสะพานสะพานขัวเหล็กที่เชียงใหม่อ่ะ <laughs> ตรงคิวรถลำพูนอ่ะอืมข้างหลังผมว่าตะเกียบกล้องน่าจะจับไปละจะมีแบบแนวภูเขาแบบยาวเลยตั้งแต่อยู่ในอำเภอเมืองแบบนี้อู้ร่มรื่นครับตรงนี้ร่มรื่นไม่เหมือนกับในเมืองที่เราพักตะกี้นะความชื้นน่าจะสูงนะครับมาเย็นๆผมว่าเหมาะเลยฮะเริ่มตอนเย็นนะทุกคนเริ่มคึกคักมากขึ้นนะเทียบกับจำนวนคนตะกี้ที่ผมมานะมันน่าจะชิลอะไรมากกว่านะที่สะพานจุดเช็คอินสะพานข้ามแม่น้ำแควนะแต่ว่าจริงๆแล้วตะกี้ที่ผมสงสัยว่าน่าจะมีการเดินรถไฟตามปกติหรือเปล่าทุกคนนี่สถานีเหมือนกับเป็นจุดให้บริการสถานีรถรถไฟของสะพานข้ามแม่น้ำแควปะตรงนี้นะเข้าใส่ตารางเวลาไปด้วยเดี๋ยวผมพาไปดูนะนี่น่าจะยืนยันนะว่าจะมีน่าจะมีเที่ยวเดินทางของรถไฟอยู่นะครับนี่ฮะเวลาตามนี้เลยไปหลายที่มากไปน้ำตกด้วย
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f- everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, Today's gonna be a good day. Wake up. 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 Today's gonna be a good day. Yeah.
มาต่อกันอีกที่ทุกคนหลังจากไปสะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับ มาอยู่ที่ตลาดกาญจนบุรีพลาซ่าผมลืมถ่ายเลยมัวแต่ดูของนะแล้วก็ข้างๆจะมีหัวรถไฟเก่านะดูแบบใหญ่มากน่าจะเป็นหัวรถไฟรุ่นเก่าเลยอะไอ้น้ำผมไม่แน่ใจสมัยรุ่นนั้นน่ะก็สวยงามนะครับสวยงามคลาสสิกถือว่าเป็น signature นะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่ามีทางเข้าทางไหนหรือเปล่านะผมถามคุณพี่คุณป้าแม่ค้านะเขาก็บอกให้ปีนขึ้นมาเลย แล้วก็มาถ่ายนะฮะขออนุญาตด้วยนะครับ สวยงามนะ